好，同好啊。老อเอ,อ,อเราชื่อเดเข้ามาแล้วค่ะทายังไงคะอ่ะนินอน,น่แล้วมะยืนยังคะ,ะถ้ายืนแล้วพูดพร้อมกันชื่อเราช่าชถามว่าอะไรคะเทยเะอย่างทุกคนเป็นยังไงบ้างอ่าถ้าสบายดีตอบเราชื่อว่าอะไรนะคะ我很好 ถ้ารู้สึกไม่ค่อยสบายตอบเราชื่อว่า我感觉不太好อ่าหรือว่าเราจะบอกว่า我觉得不太好ที่เราชื่อสอนไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมคะ,ะเราใช้คำ่าวอใช้ค่า <c oughs> <c oughs> โอเคไหมคะโอเค งั้นวันนี้เราเชิอจะมาสอนการใช้ประโยคการถามแล้วก็การตอบ2ประโยคเพราะว่าเราเช่อเคยสอนไปแล้วใช่ไหมหนึ่ประโยคก็คือหนี่จีเตี่ยนช่างเคใครจําได้บ้างว่าเราเชิอพูดว่าอะไรถ้าเราเช่อพูดว่าหนี่จีเตี่ยนช่างเคแปลว่าคุณเข้าเรียนตอนกี่โมงคะใชไหมถ้าเราเชยอถามว่าหนี่จีเตี่ยนช่างเค คุณเข้าเรียนตอนกี่โมงทุกคนก็อัดคลิปมาส่งเหล่าชื่อแล้วบอกว่าวอ<ว>ปาเตี่ยนฉั่งเ่อวปาเตียนงเอชื่อปะชื่อเตทุกคนตอบเหล่าชื่อมาแล้วว่าฉันเข้าเรียนตอน8ปดโมงใช่ไหมคะใช่งั้นวันนี้เหล่าชื่อก็จะมาสอนเพิ่มอีก2ประโยคให้ทุกคนฝึกพูดฝึกใช้คําศัพท์ที่เราเรียนไปแล้วโอเคไหมคะโอเคงั้นประโยคที่1 ถ้าเราชื่อถามว่า你几点起早你几点起早คุณอาบน้ำตอนกี่โมงคะเพราะว่าเราชื่อสอนคำว่าชีเจาไปแล้วชีจาแปลว่าอาบน้ำวันนี้เราก็เลยจะมาใช้เป็นประโยคว่า你几点起早คุณอาบน้ำตอนกี่โมงคะอะถ้าเราจะตอบเป็นประโยค เราชื่อก็สอนไปแล้วว่าจุดๆเท่าไหร่แล้วเราก็เติมคำข้างหลังไปถ้าสมมุติเราชื่อบอกว่า我六点起早我六点起早แปลว่าเราชื่ออาบน้ำตอนกี่โมงคะ六点ย点คือเลขอะไระเลขหกตัวแปลว่าเราชื่ออาบน้ำตอนหกโมง 非常好งั้นเรามาเกินหล่อชื่อตูอีกเปียกเรามาพูดตามหล่อชื่ออีกหนึ่งรอบประโยคที่หนึ่งนะอ่ะออกเสียงดังๆตามหล่อชื่อค่ะหหนนีีีีีีจจจเเตยฉา你几点起ฉี几点起早คุณอาบน้ําตอนกี่โมงคะอ่ะถ้าเราจะเป็นคําตอบอ่ะหล่อชื่อยกตัวอย่างเป็นหล่อชื่อนะว่าลิวเด็ดชีจา้าวว่าลิวเด็ดชีจา้าว อ่เราชื่ออาบน้ำตอน6กโมงนั่นเองถ้าทุกคนอาบน้ำตอน7จ็ดโมงทุกคนต้องใช้เลขอะไรคะชีต่วยต้องตอบว่าอะไรวอชีเตี่ยชีเจา้าฉันอาบน้ำตอน7จ็ดโมงถ้าอาบน้ำตอน8ปดโมงละคะวอป้าเตี่ยชีเจา้าถูกปะต่วยอ่าทุกคนเข้าใจหรือย,ยังคะ ถ้าใครไม่เข้าใจสามารถทักไลน์ส่วนตัวหล่อชื่อมาได้เลยเพื่อมาเรียนกับหล่อชื่อโอเคไหมคะโอเคงั้นเราไปประโยคที่สองประโยคที่2คล้ายๆกันเลยแต่จะเปลี่ยนคำศัพท์ด้านหลังถ้าเราชื่อถามว่า你几点吃饭你几点吃饭คุณทานข้าวตอนกี่โมงคะ你几点吃饭吃饭แปลว่าทานข้าวหรือว่า กินข้าวนั่นเองชูฟ่านเราชื่อเคยสอนไปแล้วถ้าเราเอามาเป็นประโยคเราก็จะพูดว่าหนี่จีเตี่ยชูฟ่านคุณทานข้าวตอนกี่โมงคะ,ะถ้าเราจะตอบล่ะตอบเหมือนกันเลยเราชื่อทานข้าวตอน8ดโมงเราชื่อก็จะบอกว่าว่าแปาเดปเตี่ยชฟ่านว่าแปดเตี่ยชฟ่านยากไหมคะ ไม่ยากเลยเราแค่ฝึกใช้คำศัพท์ที่เราเรียนไปแล้วเช่นคำว่าฉี่เจาอาบน้ำเราเรียนไปแล้วชิฟ่านกินข้าวเราก็เรียนไปแล้ววันนี้เราก็จะมาฝึกใช้ประโยคให้พูดกับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าพูดกับพี่สาวก็ได้แล้วก็อัดคลิปมาส่งเราชื่อโอเคไหมคะโอเคงั้นเกินหลอชื่อตุยเลียนออกเสียงตามเราชื่ออีกหนึ่งรอบอ่าคำถามนะ你几点ัน หนี่จีเตี่ยชิ่ันคุณทานข้าวตอนกี่โมงคะถ้าจะบอกว่าทานข้าวตอน9ก้าโมงต้องตอบว่าอะไรว่เจียวเตี่ยชิ่วันวจวเตีชทุกคนไม่งงใช่ไหมไม่งงเราชื่อให้เปลี่ยนแค่ตัวเลขโอเคไหมคะตัวเลขที่เราชื่อใส่มาในประโยคเป็นแค่ตัวเลขสมมุติเท่านั้นให้ทุกคนใส่ตัวเลขที่ตัวเอง อาบน้ำจริงแล้วก็กินข้าวจริงๆโอเคไหมคะโอเคก็รอชื่อตูวอีเสียอ่าประโยคที่หนึ่งนะประโยคที่หนึ่งที่รอชื่อให้ไปหหนนนีีีีีีจจจเเตยฉา你几ยนฉี几点洗澡คุณอาบน้ำตอนกี่โมงคะถ้าเราจะตอบ我จุดจุดจุจจดเตี่ยนฉีเจ้าถูกไ,ไหมถูกถัดไปประโยชน์ที่สอง你几点吃饭 หนีจีเตี่ยชูฟัดคุณทานข้าวตอนกี่โมงคะอ่าถ้าเราจะตอบว่จุๆๆดจุดจุดเตี่ยชูฟัดยากไหมคะไม่ยากเลยเราเชื่ออยากให้ทุกคนลองฝึกพูดภาษาจีนบ่อยๆจะได้จําได้นะโอเคไหมคะโอเคงั้นจินเทียนหนิมเสียเคิเลยวันนี้เลิกเรียนแล้วคะ่ะพูดว่ายังไงคะเซียเสียเหล่าชื่อเหล่าชื่อจจีน